สวัสดีครับพบพ้อกันคือเก่านะครับกับช่องหนุ่มอุบล ชาแนลนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำนะครับผมทุกๆวงทุกๆคณะนะครับผมสำหรับมื้อนี้กะสีมาเว้า นะครับผมถึงเรื่องนะครับผม อ่าเครื่องเสียงนะครับผมเครื่องเสียง ของนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ ซึ่งนะครับผมทุกคนก็ อาจจะ ได้เห็นได้เบิ่งแล้วนะครับผมในหลายในหลายๆคลิปนะครับผมของช่อง YouTube อ่า หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ นะครับผมในการอา ออกแบบนะครับผมในการดีไซน์นะครับผม สำหรับรถ ลำโพงนะครับผมที่จะมาใส่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งนะครับผมกะมีความแปลกใหม่นะครับผมกะมีความแปลกใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็น มิติใหม่ก็แล้วกันนะครับผมของวงการหมอลำนะครับผมในประเทศไทยนะครับผม ถือว่าเป็นหมอลำวงแรกนะครับผมที่ก้าวล้ำนะครับผม ใส่นะครับผม ลำโพงนะครับผมเสียงกลางนะครับ สิบหกตู้นะครับผมสิบหกใบเลยกันนะครับเนาะ ซึ่งมันแตกต่างจากวงอื่นจังใดนะครับผมแล้วก็แตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วจังใดนะครับผมอันนี้การในส่วนของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนนะครับเนาะก็คือสำหรับหลายคนก็อาจจะบ่ทันได้ฮู้นะครับผมว่าฤดูกาลที่แล้วอ่ะ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะผมใส่ตู้เสียงกลางทั้งหมดนะครับผมข้างละสิบสองใบนะครับข้างละสิบสองใบนะครับผมหลักก็เป็นตู้แขวนแบบเดียวนะครับเป็นตู้แขวนแบบเดียวสำหรับการเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้นะครับผมก็จะเป็นตู้แขวนที่เก่าแหละครับแต่ว่าเป็นแบบคู่นะครับเนาะก็คือมีสองแถวนะครับเนาะสองแถวแล้วก็เพิ่ม ตู้เข้าไปอีกนะครับผมเพิ่มตู้เข้าไปอีก ทั้งหมดสี่ใบนะครับผมสี่ใบนะครับผมจากฤดูกาลที่แล้วนะผมใส่ทั้งหมด ตู้เสียงกลางนะครับสิบสองใบกลางแหลมนะครับผมสิบสองใบ ในฤดูกาลนี้เพิ่มเป็นสิบหกใบนะครับเพิ่มเป็นสิบหกใบนะครับ สำหรับการเพิ่ม ตู้เสียงกลางนะผมที่ดีจังไดนะครับเนาะก็คอยไปฟังกันนะครับผมในมือเปิดฤดูกาลนะครับในมือเปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับผมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสามนะครับผมหรือว่า วันเสาร์หน้านี่แหละครับวันเสาร์ที่จะถึงนี่แหละครับผม สำหรับนะผมการเพิ่มตู้เสียงกลางเข้ามาข้างละสี่ใบนี่นะครับเนาะกาเสียดให้พลังเสียงนะครับผมของเสียงกลางนี้ดัง ดังแห้งขึ้นนะครับผมดังแห้งขึ้นนะครับผมแต่ว่าเรื่องดังดีดังม่วนอันนี้ก็อยู่ที่เครื่องปรุงหรือว่าอยู่ที่คนมิกนะครับเนาะ อ่าแต่สำหรับนะครับผม อ่าเสี่ยนนท์เองนะครับผมเพิ่นให้เหตุผลว่านะครับเนาะเพิ่นอยากจะเฮ็ดให้อ่ามีความแปลกใหม่นะผมในวงการหมอลำเนาะครับเนาะ ซึ่งนะครับผม ตู้เบสเนี่ย ยี่สิบสี่ดอกนี่นะครับผมเพิ่นว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากได้เสียงกลางนะครับผมเสียงกลางที่ดังแห้ง ดังไกลขึ้นนะครับเนาะก็เลยนะผมมีไอเดียนะครับผมเพิ่มตู้ เข้ามาอีกนะครับผมข้างละสี่ใบนะครับสำหรับตู้กลางแหลมนะครับแต่ว่า มันสิเพิ่มได้จังใดนะครับเนาะเพราะว่ารถอ่าอ่าเครื่องเสียงคันเก่านะครับเนาะ ก็คือใส่ได้เต็มที่ก็คือแค่ สิบสองใบนะครับเนาะและสิเพิ่มขึ้นมานี่เสียวมาใส่มองใดจังใดนะครับเนาะ ก็เลยเป็นไอเดียของเสี่ยนนท์นะครับว่า ถ้าสิเพิ่มนี่มันต้องมี การแขวนออกมาเป็นสองแถวสองแถวนะครับเนาะสองแถวหรือว่าสองพ่วงนั่นเองนะครับเนาะ มันถึงจะสามารถเพิ่ม อ่าลำโพงนะครับผม เข้ามาได้นะผมอีก นะครับผมอีกสี่ใบนะครับผมอีกสี่ใบนั่นก็คือ แถวละแปดใบนะครับเนาะแถวละแปดใบรวมเป็นสิบหกใบนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ แปลกใหม่นะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่คือบ่ทันได้มีผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้มี วงหมอลำใดเฮ็ดนะครับสำหรับ ตู้เสียงกลางนะครับผม อ่าสิบหกใบนะครับผมหลักการเป็นสองแถวนะครับผมเป็นสองพ่วงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำกะว่าได้นะครับเนาะ สำหรับนะครับผม ลำโพงนะผมก็ย่างเลือกใส่แบรนด์ของ Watec คือเก่านะครับผมแบรนด์แบรนด์ของ Watec คือเก่าบ่ว่าจะเป็นตู้เบสยี่สิบสี่ใบแล้วก็ ตู้กลางแหลมอีกสิบหกใบในแต่ละข้างเนาะครับเนาะอันนี้เสียงซีดีพอดีนะครับผมพี่น้องก็จังไปเบิ่งไปชมกันนะครับผมมือ เปิดวงนะครับเนาะว่าเสียงสี แห้งสีซ้ำใดนะครับเนาะแต่อันนี้ก็สิแตกต่างกันนะครับกับมือที่เพิ่นปิดวงนะครับเนาะมือที่ปิดวงอันนั้นกับ สองแถวสองพ่วงคือกันเนาะครับเนาะแต่ว่ามือนั้นเบสข้างละสี่สิบแปดใบนะครับเนาะมือนั้นก็รวมของอาจารย์สายันเข้าไปนำ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับผมในมือ ในมือปิดวงนะครับผมในมือปิดฤดูกาลนะครับเนาะถือว่าเป็น ความยิ่งใหญ่อลังการที่บ่ทันได้มีวงใดเฮ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทสขึ้นมาก่อนหมู่เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับ การนำเครื่องเครื่องเสียงนะครับผมสองชุดมาร่วมกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่ประทับใจกับคนที่ไปเบิ่งไปชมในมือนั้นนะครับเนาะแล้วก็มือเปิดฤดูกาลก็สิมีแนวใหม่ๆอีกคือเก่านะครับเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถือว่าเป็นการพัฒนาที่บ่หยุดยั้งนะครับผมเพราะว่า ในแต่ละปีนี่ก็จะมี แนวใหม่ๆความแปลกใหม่เข้ามาเสริมอยู่แล้วนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเสียงแสงสีเวทีนะครับผมเวทีปีนี้ก็ยังปรับใหม่หลายนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้เผยภาพเต็มๆออกมานะครับเนาะก็เลยยังเว้าบ่ทันได้ใดนะครับเนาะแต่เห็นผ่านๆแวบๆก็ถือว่า ฉีกแนวจากปีที่แล้วหลายนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องสีนะครับถือว่าสุดยอดครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงในปีนี้นะครับเนาะ จังใดก็ คอยติดตามกันอีกที่นะครับผมในมือเปิดวงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มี หยังมาเว้าหลายนะครับเนาะก็เห็นนะครับผม เครื่องเสียงใหม่นะครับผม ตู้ลำโพงใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เลยอยากมาเว้าให้พี่น้องนะครับผมได้ฟังกันเนาะครับเนาะ จังใดก็ ฝากนะครับผมช่องหนุ่มอุบล ชาแนล ไว้นำแน่เด้อครับเด้อถ้ามี คลิปนะครับผมถ้ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมอลำก็จังมาเว้าสู่กันฟังอีกเนาะครับเนาะสำหรับเรื่องดีๆนะครับผมเรื่องการพัฒนาของวงการหมอลำนะครับผมเฮาก็จะซอยเชียร์ซอยดันกันไปนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นหมอลำวงใดก็แล้วแต่เนาะครับจังใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องหนุ่มอุบล ชาแนล ไว้นำแน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ